สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายใน map Steal a Brainrot กันนะครับผม ใช่ครับมีมนี้มีมานานสักพักแล้ว แต่เนื่องจาก map นี้เนี่ย คนเขาเล่นกันเยอะมากๆเลยครับ ผมสงสัยมากว่าเขาเล่นอะไรกัน ก็คือตามชื่อ map เลยครับ เราต้องขโมยไอ้เจ้าพวกเนี้ย Brainrot เนี่ยเดี๋ยวผมเรียกเป็นสมองเน่าแล้วกันนะ อันนี้เผื่อใครไม่ทราบเนาะเกี่ยวกับมีมนี้เนี่ย มีมนี้คือมีมอ่าเอาจริงผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะอธิบายยังไงดี <laughs> เอาง่ายๆเกี่ยวกับมีมนี้เนี่ยตามข้อมูลที่ผมไปดูมานะครับก็คือมันคือเนื้อหาที่มีคุณภาพต่ำอะฮะเนี่ยดูอย่างตรงพวกตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดที่อยู่ในมีมเลยนะ มันก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่แปลกประหลาดเนาะเอาตัวนู้นตัวนี้มายำรวมกันอะไรประมาณเนี้ยมันก็ดูไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะครับ แต่เนื่องจากมันเป็นมีมไงที่ที่ก็หาเหตุผลไม่ได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าก็ประมาณนั้นแล้วกันเนาะแต่สาเหตุที่ผมเข้ามาเนี่ยเนื่องจากคนเล่นเยอะมากๆครับ ตอนที่ผมเข้ามาเล่นตอนเนี้ยสามแสนคนเลยนะ โอ้โห อ่ะ ตอนแรกเราก็ต้องไปซื้อนูปินีพิซซานินีมาก่อนนะฮะ ชื่อก็จะประมาณนี้นั่นแหละ น่าจะออกแนวอิตาลีอิตาลีไหมเพราะว่ามีมนี้มันก็มาจากตรงนั้นเนาะ เอาละผมต้องกดซื้อใช่ไหมเรียบร้อยกดซื้อมาแล้ว อ่า และนี่ก็คือฐานของผมนะ แล้วไม้นี่เอาไปฟาดใครอะฟาดได้ไหมพวกนี้ ปั๊บ ไม่ได้ครับ ก็น่าจะไปฟาดกับคนอื่นนั่นแหละ แบบนี้ปุ๊บนั่นไง <laughs> ฟาดแล้วหนี ฟาดแล้วหนีเลย แล้วเราก็ต้องมาเก็บเงินตรงนี้นะครับ ก็จริงด้วยฮะ ลืมบอกไป map นี้เป็น map แนว tycoon นะ ก็คือรูปแบบการเล่นเนี่ย เราก็ต้องไปซื้อตัวละครจากข้างนอกมาครับ ที่เดินกันตรงสายพานตรงนั้นนะตรงกลางอะคือเราต้องไปซื้อนะ โอเค ตัวนี้นูบินีพิซานินีเป็นระดับ common นะครับ ให้เงินต่อวินาทีอยู่ที่ หนึ่ง เหรียญ ราคาที่ซื้อมาก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับสวัสดีเพื่อน เอ้ย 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 อย่า อย่าห้าว อย่าห้าว อ่ะ อ่ะ ล็อก ล็อกเลยได้ไหม ล็อกแล้ว อุ้ยเพื่อน เพื่อนขโมยได้ นั่นไงว่าและ ว่าและเพื่อนขโมยได้ จะขโมยจริงเหรอเพื่อน เพื่อน เพื่อนจะขโมยจริงเหรอ เพื่อนจะขโมยจริงเหรอ ออก ออกไม่ได้นะ ออกไม่ได้นะ reset ซะ reset ซะ <laughs> เพื่อนจะทำอะไร จะทำอะไร จะทำอะไร จะทำอะไรครับ <laughs> มานี่ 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 จะขโมยเหรอ จะขโมยเหรอ ไม่ให้ ไม่ให้ เอาดิ เอาดิ อันนี้เลยเนี่ย ขายได้นะครับ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวค่อยขายเลย เอาออกไปก่อน โอเค เรียบ เรียบร้อยยัง อ่ะ ผมขายไปเลยก็ได้นะครับ อ่า เรียบร้อย วายเพื่อน ติดอยู่ดีๆไว้นะ ติดอยู่กระโดดกระโดด <laughs> เยาะเย้ย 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 อ่า reset ก็จบแล้ว ไม่ reset เออ ถ้าล็อกเอาไว้นะ อ๋อ คือการล็อกเนี่ย มันจะล็อกให้ประมาณ หกสิบ วิครับ โอเค โอเค ผมเข้าใจแล้ว แสดงว่าเราสามารถไปขโมยคนอื่นได้ตามตัวเกมที่ตัวเกมบอกมาเนาะ เอาละมีใครน่าขโมยบ้าง คือขโมยก็คือขโมยเลยนะครับ ไม่น่าจะไอ้นั่นเนาะ อ่า ไม่น่าจะต้องไปซื้อ เอาละ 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 ขโมยได้ไหม ขโมย ขโมยได้ ขโมยมา ขโมย ขโมย ผมขโมยมาแล้วผมขโมยมาแล้วผมขโมยมาแล้วเรียบร้อยโอ้โหหนึ่งแสนเลยนะครับผมขโมยมาได้แล้วดูทำเงินครับห้าร้อยต่อวินาทีเป็นบาลิน่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกก่อน <laughs> ล็อกก่อนล็อกก่อน บาเลริน่าคาปูชิน่าอ่าเก็บเงินด้วยเก็บเงินด้วยโอเคขายเท่าไหร่เนี่ยขายห้าหมื่นโอ้โหกำไรกำไรอยู่แล้วครับเพราะว่าได้มาฟรีนะ <laughs> เดี๋ยวผมไม่เน้นซื้อดีกว่าเน้นเน้นขโมยนะในนี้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 อ่ามีตัวไหนบ้างตัวไหนตัวไหนตัวตัวนี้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 ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่คาปูคาชิโน่คาปาชิน่าอะไรสักอย่างนะผมวิ่งไปก่อนผมวิ่งไปก่อนเข้าไปเข้าไปตรงนี้ตรงนี้เรียบร้อยนี่ครับเป็นระดับ epic นะคาปูชิโน่แอสซาซิโน่นะครับเป็น diamond ด้วยหนึ่งร้อยสิบสามเหรียญต่อวินาทีนะเก็บเงินมาเก็บเงินมา <laughs> ผมรู้แล้วเขาเล่นอะไรกันขโมยกันนี่แหละอ่าล็อกไว้ล็อกไว้โอเค คือจังหวะล็อกเนี่ยก็ให้เราวิ่งไปขโมยเลยนะครับ อ่าโอ้เขาล็อกกันหมดเลยฮะ <laughs> เขาล็อกกันหมดเลยหาซื้อดีกว่าอ่าตัวนี้เป็นระดับ epic สองหมื่นเนาะโอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่เอามีไหมดีๆข้างนอกขอแบบหลักร้อยขึ้นต่อวินาทีอันนี้ก็พอได้อยู่นะครับอ่ะซื้อมาเลยซื้อมาเลยหลักร้อยต่อวินาทีก็โอเค คือตอนนี้เนี่ยคนอื่นเขาล็อกห้องไว้หมดเลยครับ <laughs> ล็อกฐานไว้หมดเลยเข้าไม่ได้นะเก็บมาเก็บมาเก็บมาตอนนี้ก็เหลือแค่สิบกว่าวิ คือมันมี rebirth ด้วยนะครับตรงนี้ซึ่งเราก็จะได้เงินที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็นู่นนี่นั่นค่อนข้างน่าสนใจนะแต่ว่าต้องมีเงินหนึ่งล้านก่อนแล้วก็น่าจะต้องมีเงื่อนไขพวกตัวละครพวกนี้ด้วยนะหรือไม่เกี่ยวตรงนี้อ่ะค่อยว่ากันอุ้ยมาแล้วมาแล้วปิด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  <laughs> อันตรายสุดๆอุ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นเปิดฝั่งนู้นเปิดขโมยขโมยครับขโมยครับขโมยโอ้สามเองเหรอ อ่ะอ่ะอย่างน้อยก็ได้ฟรีนะครับขโมยมา <laughs> ของฟรีใครๆก็ชอบแต่ว่าอย่าโดนตีระหว่างทางนะอันนี้น่าจะหลุดตัวที่ขโมยมาเนี่ยน่าจะหลุดเลยอ่าตัวนี้ผมยังไม่ได้อ่านชื่อเลยเนาะอ่าเบลอเบลอปตทิมปตพิมอันนี้เลอเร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 อ ชื่อเนาะมีบ้างไหมข้างนอกข้างนอกอุ้ยอุ้ยนี่ครับนี่ครับนี่ครับห้าหมื่นห้าหมื่นซื้อมาซื้อมาอุ้ยเดี๋ยวนะเอา ทำไมผมจ่ายเจ็ดหมื่นห้า คืออ๋อมีคนซื้อต่อได้โอ้โอ้แล้วราคาก็จะสูงขึ้นสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วไปล็อกก่อนไปล็อกก่อน คือตอนแรกเห็นห้าหมื่นนะครับแล้วผมไปซื้อต่อเป็นเจ็ดหมื่นห้าแสดงว่ามันสามารถแย่งกันซื้อได้ครับแล้วราคามันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆแสดงว่าก็ต้องตุนเงินไว้ระดับหนึ่งเลยนะคะเก็บเงินเก็บเงินโอ้ยสวยแล้วเสียเงินฟรีเลยนะครับตะกี้นี้อุ้ยอันนี้อือหือเพื่อนอย่าใจเย็น เพื่อนรอใกล้ฐานนะครับ เดี๋ยวค่อยซื้อ เอามาดิ มาดิ มาดิ จะเอา จะเอา อ่า เพื่อนซื้อแล้ว เพื่อนซื้อแล้ว มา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  มา มา เดี๋ยวผมรอขโมยดีกว่า รอขโมยดีกว่า เพื่อนคนนี้เขามีมือแฮะ แสดงว่าน่าจะ rebirth ไปแล้ว อ่า อ่า ใจเย็น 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 ใจเย็นก่อน ขอดูฐานก่อน โอเค ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ต้องใจเย็นๆครับ การขโมยสมองเน่าเนี่ยมัน มันต้องใจเย็นๆ มี index ด้วยนะตรงนี้ ก็เป็นที่บอกนั่นแหละว่าได้ตัวอะไรมาบ้าง โอเค ตอนนี้ผมมีอยู่แสนสองนะ เอาตัวคุ้มๆหน่อยละกัน ตัวคุ้มๆ อันนี้หมื่นหนึ่งก็ อุ้ย อ่า ผมขอดูที่ตรงนี้หน่อยสิ อันนี้มีอีเวนต์ด้วยแฮะ ผมขอดูที่ shop ก่อน อ๋อ มีมือขายครับ อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ งั้นผมซื้อมาเลย ซื้อมาแล้ว สปริงนี่ผมซื้อไม่ได้เหรอ อ๋อ ซื้อได้แล้ว ก็คือซูมได้นะครับ สปริงนี้ ใช่ไหม ผมเข้าใจถูกไหมตะกี้นี้มันเขียนว่าซูมอยู่ อ่านไม่เคลียร์นะครับ เดี๋ยวผมไปอ่านใหม่ แต่ว่าผมได้มือมาแล้ว แล้วก็ได้กับดักมาด้วยนะ กับดักนี่ก็น่าจะวางได้ก็วางไป โอ้โห จะมีใครเหยียบไหมเนี่ย ขอดูที่ shop ใหม่สิ zoom around the map โอเค ก็คือเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรมากมาย อันนี้เป็น Robux shop ก็ไม่ได้มีอะไรฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวนี้ตัวนี้ซื้อมาก่อนซื้อมาก่อนโอเค อย่างน้อยๆก็ดีนะครับ เก็บมาเก็บมาเก็บมา เป็นนินจานะ เป็นระดับ epic เหมือนกัน อ๋อ เป็นตัวเดียวกับตัวนี้ครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น diamond นะ ก็เลยราคาก็จะสูงกว่า หมายถึงเงินที่จะได้อะสูงกว่า ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวธรรมดาฮะ ได้ต่อวินาทีอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ก็ถือว่าโอเคครับ ตอนนี้ฟาร์มเงินได้เยอะมากๆ อุ้ยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งซื้อไปก่อน เดินไป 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 แล้วเราก็คอยคุ้มกันนะครับ อย่าให้ใครมาซื้อได้ ไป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  เบลอเบลอปาตาพิมพ์ ไป ได้ เรียบร้อยนี่ข้างในของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเกมก็มีประมาณนี้ได้แหละ <laughs> ไม่ได้มีอะไรมากมาย อ่ะเดี๋ยวผมลองนั่งเล่นไปสักพักดูก่อน เอ้ย มีชั้นสองด้วย What ขยันเล่นจัดนะครับ <laughs> เออ คือตอนนี้ก็ไม่ได้ค่อยมีอะไรแล้วฮะ ก็นั่งเล่นไปเรื่อยๆของผมนะ แล้วก็มีใครคนนี้ไม่ยอมออกสักทีนะครับ เพื่อนมันกด reset ได้ reset เถอะ <laughs> จะมาอยู่ทำไมในนี้เนี่ย เออ จริงๆผมกดออกเลยก็ได้นะ ว้า ไม่ทันหรอกเพื่อน ไม่ทันหรอก ตีก่อน ตีก่อน โอเค แล้วก็ออกดูนะ เข้ามาอยู่แต่ในนี้ โอเค อ่า ทุกอย่างก็ยังอยู่นะ ถือว่าใช้ได้ครับ ตอนนี้ผมกำลังฟาร์มเงินให้ถึงหนึ่งล้านอยู่นะ เพื่อที่จะทำการ rebirth เนาะ แต่ว่ามันต้องมีเงื่อนไขไอ้เจ้าพวกนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวผมลองไปหาซื้อดูแล้วกันนะ อ่า ตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่ง มาก่อน มาก่อนตัวนี้นะครับ พีเอะทิพิโทพินะ ซื้อมาซื้อมา โอเค อุ๊ยอุ๊ยลืมปิด ลืมปิด เกือบซวยแล้วไหมล่ะ เกือบซวยแล้วไหมล่ะ เออ โอ้ย ต้องไปซื้อ speed มาก่อน ออกแล้วเข้าใหม่แล้วมันไอ้นั่นหายเนาะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งผมต้องซื้ออะไรนะ นี่ไงต้องซื้อจริงด้วย ต้องซื้อทุงทุงทุงซาฮัวนะ ได้เลยจัดไป ก่อนอื่นผมต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ ก็ต้องเอานินจาตัวนี้ออกไป โอเค คือตอนนี้ก็ไปไล่ซื้อครับ แล้วก็รออัปเกรด นี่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 ทุงทุงสะหัว มามาเออ ได้แล้วได้แล้ว ครบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ทำเงินเนาะ ในนี้มีอะไรเจ๋งๆบ้างก็ไม่ค่อยมีเลยฮะ ในนี้ล่ะ ในนี้ก็ โอ้โห มีครับ แต่ว่า <laughs> พื้นพื้นที่ผมเต็ม ต้องไปนั่งเคลียร์ก่อน อุ๊ย ของดีของดีของดี เอานี้ออก เอานี้ออก ออกไปออกไป มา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 ซื้อมาซื้อมา โอเคโอเค ได้แล้วได้แล้ว ฟาด ฟาดไป ฟาดไป อย่ามายุ่ง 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 ของเรา ของเรา อย่ามายุ่ง เข้ามา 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 สวยงาม ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวแล้วฮะ จะได้เร่งทำเงินเนาะ คือเทคนิคของผมเนี่ยก็คือซื้อไว้ก่อน เอ้ยไม่ใช่ซื้อ ขายไปก่อนหนึ่งที่นะครับ แล้วก็ค่อยซื้อเนาะ หรือขโมยก็ได้ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมทำเงินก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากัน เรียบร้อย rebirth ได้แล้ว อ่ะ ลอง rebirth ดูเลยนะครับ จื๊บ ได้อะไรมาเพิ่มบ้างก็ได้ล็อก ล็อก base อ่า ล็อกฐานเพิ่มอีกสิบวินะครับ แล้วก็ โอ้หายหมดเลย โอ้แต่ว่าล็อกนานขึ้นนะ เมื่อกี้นี้เหมือนจะเพิ่มมากกว่าสิบวิไหม <laughs> เหมือนมันมากกว่าเจ็ดสิบอะแต่ว่าเพิ่มสิบวินะครับ แล้วก็อ่าได้เงิน เออข้างข้างหน้าช่างมัน แต่ว่ามีสล็อตเพิ่มนะ โอเค โอเคครับ ทุกคนคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะ ก็ลองมาเล่นกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน แต่แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับ แค่ตกเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม